สวัสดีครับ พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้บรรยากาศยามค่ำเนาะครับ คนก็หลั่งไหลมาหลายพี่น้อง กำลังว่าสิซ้อมกันนะครับ ตอนแรกกะไว้ว่าสิได้ซ้อมตั้งแต่ช่วงเที่ยง แต่ว่า อั่น บ่ได้ซ้อมนะครับ ก็มาเป็นช่วงเย็นเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ครื้นเครงครับ เอ่อ ทั้ง อั่น สมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับ อันนั้นก็สิเป็น อ่า แก๊งปลาซิวอ้าวนะครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งปลาซิวอ้าวนะครับ อยู่ข้างหลังเรา อันนี้
สวัสดีค่ะหยกนะคะ เป็นแอดมินของแก๊งปลาซิวอ้าวค่ะ
น้องหยกนะครับ แก๊งปลาซิวอ้าว อ่า ผมก็สมาชิกในแก๊งปลาซิวอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นหน้าค่าตากันไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเดอะแก๊งนะครับ ทั้งเบิดนะครับ ก็อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ่ค่อยจากกันไปไสดอก <laughs> เพราะว่าจักสิไปอยู่ไสเนาะ คันบ่อยู่นำกัน ก็หาแนวม่วนพี่น้อง บ่ว่าสิถ่ายเป็นคอนเทนต์ TikTok หรือว่าถ่ายรูปนำกันจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจสิเห็นภาพนี้ไปจนจบฤดูกาลแหล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นไผที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ก็ฝากติดตามแก๊งปลาซิวอ้าวของพวกเราด้วยนะครับ อันนี้น้องปาย
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ
เป็นนัก
แม่นค่ะ
เทสหน่อย
ฮะ
เทสหน่อย
เอาอีกแล้วบ่
แมน
ให้หยัง
เอาเพลงอะไรก็ได้ได้หมดเลย
เพลงเก่า
ได้ได้ได้เผื่อ เอฟ ซี อยากฟังเสียง
กำลังแต่งหน้าอยู่หลังเวทีหมอลำ ขอศกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิงกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วค้าง เริ่มบ่บันเทิงแล้วด้าใจ
อ่าสวดๆพี่น้องม่วนบ่ครับอ่าสำหรับคนที่อยากฟังนะครับ ก็ได้ฟังสมใจปรารถนาแล้ว เอาเพิ่นเอิ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้อง
ขึ้นเวทีแล้วนะ
เดี๋ยวสิมากลับมาถ่ายใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการแจกถ้วยชามนำมาก่อนนะครับ ให้แก่สมาชิกในวงนะครับ พี่น้อง แจกโดยบอสโจแล้วก็ซอนะครับ ก็ตอนแรกก็สิเป็นการกิน อ่า กับถ้วยโฟมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทีนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ แจกถ้วยชามให้คนละชุดนะครับ ให้รักษาความสะอาด แล้วก็กินเสร็จแล้วต่างคนต่างล้างนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้อ่านออกนะ ไม่งั้นเป็นเจ๊ห้อยกับเจ๊หงนะ ออกยัง
อันนี้เพิ่นก็แจกให้กับทางแดนเซอร์หญิงก่อนนะครับ
เบ
แล้วก็ตามด้วยแดนเซอร์ชายครับพี่น้อง
เอาเลยค่ะอยากได้สีอะไรกติกาเอาเลย เตรียมตัวเตรียมใจนะ คนหญิงเลยใช่ไหมแม่ โอเค
ก็ค่อนข้างหลายเติบครับมามื้อนี้
เครื่องเสียงไบปอซาวนะคะวันนี้ขออภัยถ้าไม่ดัง แอดมินเป็นเจ้าของ
อันนี้ก็เป็นช่วงแจกของแดนเซอร์ชายนะครับ ผมก็ไปเอามาแล้วนะครับสีฟ้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ ก็มียูทูบเบอร์หลายช่องมาถ่ายทำ
เออ เออ ได้
วิดีโอนี้ก็จักสิลงเวลาใดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ยังให้คำตอบบ่ได้ว่าสิซ้อมเสร็จจักโมงนะครับ เพราะว่า
เอาไปไอโฟนมาไหนต่อ
กะไว้ว่าซ้อมเสร็จแล้วก็จั่งสิไปตัดลงอีกทีหนึ่งนะครับ
ในห้องนะคะ อีกอ ไอโฟนมาให้แดง
อันนี้ก็ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องก็ ค่อนข้างที่สนุกแล้วก็เหนื่อยนะครับ ก็สิขอตัวไป อาบน้ำเตรียมตัวนอนนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นมีนัดซ้อมบ่ายสองเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ